สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมชนกชัยฤทธิ์เลขที่3ม4/3วันนี้จะมา present ประเพณีและวัฒนธรรมไทย 4 ภาค เริ่มต้นภาคเหนือ วัฒนธรรมของชาวล้านนาที่ยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีของพระพุทธศาสนาที่แสดงออกถึงมิตรไมตรีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ตัวอย่างประเพณีภาคเหนือ ประเพณีทานขันข้าว เป็นประเพณีของจังหวัดลำปาง เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิต และเป็นการแสดงถึงความกตัญญู โดยนำสำรับกับข้าว ไปถวายในเทศกาลสำคัญ เช่น เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลเข้าพรรษา ออกพรรษา ภาคกลาง ประเพณีภาคกลาง ลักษณะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีโดยรวมมีความเกี่ยวเนื่องกับพิธีในพระพุทธศาสนา และพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อในการดำเนินชีวิต ตัวอย่างประเพณี ประเพณีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสของจังหวัดชัยนาท ประเพณีทำขวัญข้าว เป็นประเพณีที่ทำกันกว้างขวางในหมู่คนไทยภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ชนพื้นเมืองถิ่นอีสานดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย วัฒนธรรมต่างๆของภาคอีสานเป็นการนำแนวคิด ความศรัทธาและความเชื่อที่สั่งสม และสืบทอดเป็นมรดกต่อกันมา ตัวอย่างประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีบุญบั้งไฟ จากความเชื่อของสิ่งลี้ลับและเทวดาพญานาคที่สามารถดลบันดาลให้ฝนตกได้ เซิ้งแหย่ไข่มดแดง ศิลปะวัฒนธรรมอีสานที่เกี่ยวกับการเสาะหาแหล่งอาหารของชาวอีสานที่แสดงถึงความเป็นอยู่ที่พอเพียง ภาคใต้ แหล่งอารยธรรมการรวมของพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาอิสลาม ซึ่งได้รวบรวมก่อให้เกิดการบูรณาการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ จากภาพประเพณีชักพระ แห่พระหรือลากพระ การรำโนรา ตัวอย่างประเพณี ประเพณีสารทเดือนสิบหรือชิงเปต ประเพณีสารทเดือนสิบของจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือเป็นงานประเพณียิ่งใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว คำถาม จากภาพคือประเพณีใด 1. ประเพณีทำขวัญข้าว 2. ประเพณีทานขันข้าว 3. ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ตอบ ประเพณีทานขันข้าว ขอบคุณค่ะ